เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาทำเครื่องปั๊มแร่อัตโนมัติกันนะฮะซึ่งมันจะอัตโนมัติทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่การล่อนแร่นะฮะรวมไปถึงขั้นตอนที่มันจะค่อนข้างวุ่นวายบริเวณด้านหลังตรงนี้ฮะ เนี่ยฮะใช่มันดูวุ่นวายมากเลยฮะแล้วก็นี่เห็นปะโรงงานอนาคตคือโรงงานเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนี่ฮะ ฮัลโหล สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะ ผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเล่นซีรีส์ FTB Sky กันต่อนะฮะ ซึ่งซีรีส์ FTB Sky เนี่ยฮะ ก็คือ Minecraft Skyblock แบบ Mod Pack นั่นเองนะฮะ ก็ว่าด้วยเกาะของเราตอนแรกมันก็ยังเล็กๆใช่ไหมฮะ ตอนนี้ก็มีขนาดใหญ่ถึง 3 เกาะกันเลยทีเดียวนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้ทำอะไร เราจะมาทำให้มันปั๊มแร่อัตโนมัติ โอเคป่ะฮะ ย้ำว่าอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปแตะมันเลยจัดเก็บอัตโนมัติด้วยเช่นกัน คือตอนนี้เนี่ยฮะเรายังต้องมานั่งใส่พวก gravel แล้วก็แร่ในกล่องข้างบนใช่ไหมแล้วมันก็จะมาร่อนแบบอะไรอย่างเงี้ย มันยังไม่อัตโนมัติไงเข้าใจป่ะฮะ เดี๋ยวเราจะย้ายไอ้พวกเครื่องพวกเนี้ยฮะไปไว้เป็นหลักเป็นแหล่ง เดี๋ยวคิดก่อนว่าเราจะไว้บนเกาะตรงไหนดี ผมคิดว่าเดี๋ยวเราอาจจะไว้เกาะด้านซ้ายตรงนี้แหละมั้งนะฮะ เนี่ยตรงกลางตรงเนี้ยคือเกาะหลักของเราถูกต้องป่ะฮะ ผมคิดว่านะ เดี๋ยวเราอาจจะมาทำโรงงานสักประมาณแถวๆนี้แหละอ่ะโอเคฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์เลยแล้วกัน ซึ่งโรงงานเนี่ยเราจะสร้างด้วย brick นะฮะ ซึ่ง brick มันก็จะเป็นสีแดงๆ ลักษณะคล้ายๆแบบนี้ อันนี้คือผมก็ได้เตรียมมาแล้วหน่อยนึงนะฮะอึ๊บจึ๊บนี่อึ๊บโอเค เนี่ยฮะเราจะสร้างโรงงานด้วยบล็อกวัสดุแบบนี้โอเคป่ะฮะ ซึ่งมันก็ให้อารมณ์แบบมีความเป็นโรงงานเหมือนกันนะฮะ แล้วเราสามารถปั๊ม clay ได้ง่ายมากๆฮะ เพียงเอา brick มาใส่ปึกตรงเนี้ยฮะปึกเนี่ยเอา brick มาใส่ลักษณะคล้ายแบบนี้เห็นป่ะฮะ แล้วมันก็จะปั๊ม clay ให้เราเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยมันปั๊ม clay อยู่เห็นป่ะโอ้ชีวิตดีดีซึ่งตอนนี้เราก็ได้ clay มาค่อนข้างเยอะมากๆนะฮะ แต่ปัญหาตอนนี้คือการที่เราจะเผา clay เนี่ยโอ้มันช้ามากเลยนะฮะ มันน่าจะมีวิธีการหา มันน่าจะมีวิธีการปั๊ม clay ที่เร็วกว่านี้ใช่ป่ะล่ะ ซึ่งผมก็คิดเอาไว้แล้วเหมือนกันฮะวิธีการปั๊ม clay ที่เร็วๆเนี่ยฮะผมคิดว่านะเราจะใช้ไอ้เจ้าพัดลมมันนี้ดีกว่าฮะยังรู้จักและยังจำมันได้อยู่หรือเปล่าฮะถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดู ซึ่งตอนแรกฮะเราจะต้องทำใบพัดก่อนนะฮะซึ่งใบพัดเนี่ยฮะก็นี่ต้องทำแผ่นเหล็กแบบนี้ แล้วแผ่นเหล็กก็คือเอาค้อนมาทุบแบบนี้ ซึ่งค้อนก็ craft ได้ไม่ได้ยากอะไร แล้วเราก็ต้องทำไอเทมนี้ด้วยเช่นกันฮะ Andesite Alloy ซึ่งมันเป็นไอเทมหลักของ Mod Create นะฮะ ก็ทำไปตามนี้ได้เลยฮะ เราก็ทำเครื่องปั๊ม Andesite ได้เหมือนกันนะฮะ ก็เนี่ยเอา หายไปไหนแล้ว เนี่ยฮะ เราก็เพียงเอาไอ้เจ้า Polish Andesite เนี่ยฮะ เอามาแปะไว้กับไอ้เจ้าแท่นอันเนี้ยโอเคป่ะ มันก็ปั๊ม Andesite ให้เรา ตอนนี้ก็ Andesite เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้ว แล้วเอามา craft กับเศษเหล็ก ลักษณะประมาณนี้นะฮะ ฟึบฟึบโอเคฮะ นี่เห็นป่ะฮะ เราก็ได้ Andesite Alloy เรียบร้อยฟึบ อยากให้ดูอะไรอย่างหนึ่งนะฮะ มันเป็นอะไรที่บันเทิงมากๆ ดูนะ ดูมือของผมนะ คือมือไมครับอ่ะ เห็นอยู่ใช่ไหมฮะ ดูนะ ตอนทุบดูนะ ดูนะ สังเกตไหมฮะว่ามันทุบเร็วมากๆ เพราะว่าไอ้นี่ไง ไอ้เจ้าแท่น ไม่ใช่แท่นดิability เนี่ยมันเรียกว่าอะไรนะ ability totem นะฮะ ก็คือผมได้ไอ้พวกแบบขุดเร็วเยอะมากๆ ก็เอามาใส่ให้เรียบร้อยเลยเห็นป่ะฮะ ขุดบล็อกเร็วมาก แล้วเวลาเราตบ monster เนี่ย เราก็จะตบแบบ ตบได้เร็วอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ของดี ดูสิ ตอนนี้เรามีเอฟเฟกต์ขุดเร็วเท่าไหร่แล้วฮะ เรามีเอฟเฟกต์ขุดเร็วระดับIV นะฮะ ซึ่งระดับ IV คือเท่าไหร่นะ ระดับ 4 ใช่ไหมโอเคครับผมเกลียดเลขโรมันมากเลย ระดับ 4 ระดับ 4 โอเค เราก็ทำใบพัดลักษณะคล้ายแบบนี้ อันเดียวก็เพียงพอฮะ แล้วหลังจากนั้นฮะ เราต้องการไอเทมอันนี้ด้วยฮะ Andesite Casing ซึ่งวิธีการทำก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะ ก็ใช้ลักษณะคล้ายแบบนี้ วางไม้ไปหนึ่งก้อน ฟึบ แล้วเอา Andesite Alloy คลิกขวา หรือคลิกซ้าย เอ้า what the mail อ๋อ ต้องปอกเปลือกให้มันด้วย ปอกเปลือกไม้ด้วย <laughs> ปอกเปลือก เออ ไม่ถึงเอาเปลือกออกนะฮะ ไหนดูสิฮะ เรามีขวานไหมอ่ะ มันคือขวานสุดเทพอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ เราเอามาใช้ปอกเปลือกแล้วกันนะฮะ ขวานอย่างดีเลยเห็นป่ะฮะ ขวานอะไรก็ไม่รู้อู้มีความสวยงามมากเลย เอามาทำอะไรฮะ เอามาปอกเปลือกไม้ <laughs> เป็นการใช้อะไรที่คุ้มค่ามาก อารมณ์เหมือนแบบเราเอามีดทองคำมาหั่นไก่อะฮะ คุ้มเหลือเกิน อ่ะ โอเคฮะ เราก็ได้ไอ้เจ้า Andesite เรียบร้อย ใช้ที่ขุดขุดดีๆฮะ แล้วเราก็ต้องทำ shaft ด้วยนะฮะ shaft แบบนี้นะฮะ พลาสมา พลาสมา มีเฉพาะใน shaft เฮ้ย คนละ shaft กัน โอเคฮะ เราก็ได้พัดลมมาเรียบร้อยใช่ไหมฮะ ผมเอาพัดลมมาฝากไว้บริเวณด้านซ้ายตรงนี้ก่อนแล้วกันฮะ เนี่ย อย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะทำโรงงานปั๊มแร่บริเวณด้านตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอฝากพัดลมไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน พอเราฝากพัดลมมาไว้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ อ่ะ ผมจะแปะ ไม่ใช่ เนี่ยฮะ เดี๋ยวขอแปะแบบนี้ ไม่ใช่ โอเคฮะ เดี๋ยวเราต้องแปะกังหันแบบนี้ มันแปะยังไงเนี่ย ไม่ตูดหมึก คือ เออ โอเค นั่นแหละฮะ อย่าถามผมว่าแปะได้ยังไง แต่ว่าโอเคฮะ เราแปะได้แล้ว แต่ว่าขอขึ้นอีกหนึ่งระดับฮะ แบบนี้ โอเคฮะ อะไรประมาณคล้ายๆแบบนี้แหละ เย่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 แล้วก็ทุบข้างล่างออก นะฮะ ชั่วคราวจริงๆ ชั่วคราว เดี๋ยวผมขอไปเตรียมอุปกรณ์อีกนิดนึงแล้วกันฮะ จริงๆของเรามันก็ครบแล้วล่ะนะฮะ เนี่ยเราก็แค่ต่อมาแบบนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็เอาพัดลมไว้ข้างบนแบบนี้ เออ นี่พัดลมจริงปะเนี่ย พัดลมปุ๊บ อ่ะ แค่นั้นแหละฮะ แล้วก็วางอะไรแบบนี้นิดนึง แล้วก็วาง pressure plate แบบนี้นะฮะ กันมันไหลอะไรอย่างนี้ อ่ะทำตามไปก่อนทำตาม หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าผมจะทำอะไร เดี๋ยวเราจะเอาลาวาเนี่ยฮะ มาวางตรงนี้ โอเคป่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอวางแหล่งน้ำชั่วคราวแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะ ทำยังไงนะลืม มันต้องอย่างนี้ แล้วก็แบบนี้ อะไรสักอย่างประมาณ อ่ะ ประมาณแบบนี้ฮะ แล้วก็ต้อง ให้น้ำมันไหลลงมาข้างล่าง แล้วก็ เงี้ย เอาหน่าชั่วคราวนี่ฮะ เราก็แปะแบบนี้จึ๊บ แล้วก็อย่างนี้กึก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 โอเค มันอาจจะดูน่าเกลียดนิดนึง เอาเป็นว่ามันก็ทำให้เราสามารถเผาแร่ได้เร็วมากขึ้นนะฮะ แล้วเราก็แปะ กังหันแบบนี้ เห็นป่ะ แล้วมันก็จะหมุน นี่ไง มันก็พ่นลมปูดออกมา โอเค แล้วเราก็ใส่ลาวาลักษณะคล้ายแบบไอ้ ขอโทษแล้วกันโอเคฮะแล้วก็ใส่ลาวาลักษณะคล้ายๆแบบ นั่นแหละครับ <laughs> เห็นป่ะมันก็สามารถพ่นไฟใส่ตรงนี้ได้นะถ้าเกิดสมมุติเรามายืนอ่ะผมไม่แน่ใจถ้าเกิดเรายืนตรงนี้ โอเคครับมันติดไฟเดี๋ยว แป๊บนึงนะฮะเพื่อความปลอดภัยฮะผมจะวางบล็อกเอาไว้ตรงนี้นิดนึงโอเค อ่ะอย่างนี้ก็ได้ ยึบแล้วคราวนี้เนี่ยฮะเวลาเราอยากจะเผาแร่ item อะไรใช่ไหมฮะเราก็จะ โยนเข้ามาตรงนี้ได้เลยเนี่ยฮะเราก็จะโยนตุ๊กเข้าไปนะฮะอย่างยกตัวอย่างเรามีของที่จะเผาได้ไหม ไม่มีของที่จะเผาใช่ไหมไปเอา clay แป๊บหนึ่งฮะเราต้องการ clay จำนวนมากนี่น่าสนใจ อันนี้ขอโยนขยะทิ้งแป๊บหนึ่งนะฮะโยนโยนโยนนี่ฮะเอา clay ออกมาฮะ นี่ฮะเราก็จะเอา clay ฮะโยนเข้าไปในนี้ได้เลยฮะถอยมานิดนึงแล้วก็โยนโยนโยนปิ้ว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 ใช่ฮะโยนไปได้เลยแล้วมันก็จะเผาภายในเวลาระยะอันสั้นนะฮะโอเคมันก็อาจจะแบบเหมือนจะนานนิดนึงแต่เข้าใจอารมณ์ไหมเราสามารถโยน item เข้าไปเท่าไหร่ก็ได้แล้วมันก็จะเผาพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่รวดเร็วกว่าใช้เตา furnace อันนั้นละกันใช่ป่ะฮะมันอาจจะดูแบบเอ้ยมีความวุ่นวายเหมือนกันแต่ก็แบบเนี่ยกังหันก็ craft ไม่ได้ยากอะไรนะฮะจมน้ำจมช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วยแป๊บหนึ่งนะ แล้วเข้าไปทำเพื่อนี่ไงเห็นป่ะฮะนี่เห็นป่ะเราได้ brick แล้วเห็นป่ะโอ้ยอย่างรวดเร็วเลยนะฮะนี่เดี๋ยวรอมันสักแป๊บหนึ่งแล้วมันน่าจะเผาเสร็จแล้วละมั้งโอเคฟึบเก็บเรียบร้อยเห็นป่ะฮะแล้วเราก็กดปุ่มตัว K ที่คีย์บอร์ดนะฮะเพื่ออัดบล็อกปึ๊ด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  เย้ เห็นป่ะโหมันเผาเร็วมากถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้ใช้พัดลมมันนี้นะคิดสภาพดิเราจะใช้เวลาประมาณกี่ชาติในการเผา item ถูกต้องป่ะฮะมาเดี๋ยวเรามาออกแบบโรงงานกันแบบ อย่าเรียกออกแบบดีกว่าฮะสร้างกันแบบไม่เครียดแล้วกันฮะสร้างกันแบบโรงงานเนี่ยปกติในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วสิ่งก่อสร้างมันก็คงไม่ได้เหลี่ยมอะไรดิกขนาดนั้นถูกต้องป่ะฮะดังนั้นฮะเราก็จะมาวางโครงสร้างแป๊บหนึ่งว่าแบบเฮ้ยเราจะทำอาณาเขตประมาณขนาดไหนดีนะฮะโอเค คือเดี๋ยวเราจะขึ้นมาสักประมาณบล็อกหนึ่ง ขึ้นมาก่อนขึ้นมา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  อ่ะแล้วก็อาจจะถอยมาข้างหลังตรงนี้นิดนึง ด้วยความเป็นโรงงานนะเนาะรูปทรงมันก็คงแบบไม่ได้เหลี่ยมขนาดนั้นหรอกรูปทรงมันก็อาจจะเป็นแบบโค้งหรืออาจจะ เว้าเข้าไปอยากจะสร้างไงก็สร้างเอาเถอะฮะไม่มีใครมาบ่นเราหรอกฮะเนาะเกม Minecraft เป็นเกมแบบศิลปะเนาะศิลปะมันต้องการเหตุและผลนะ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 มีคนบอกศิลปะไม่ต้องการเหตุและผลแล้วทำไมศิลปะผมนี่ทำออกมาปุ๊บครูขยำกระดาษรูปภาพหนูทิ้งเอ้ยไม่เอา <laughs> บางครั้งครูเขาก็แบบเขาแบบศิลปินอะไรอย่างนี้ไงถามว่า เดี๋ยวเกม Minecraft จะก่อยซะก่อนคือจริงๆแล้วถามว่าในวิชาศิลปะก็มีเหมือนกันบางครั้งแบบเขาสั่งงานให้ใช้เทคนิคสีแบบนี้แล้วเราไปใช้อย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะโดนขยำได้ <laughs> อะไรประมาณเนี้ยนะฮะก็วิชาศิลปะก็ มันก็ต้องมีหลักการนิดนึงนะฮะแต่ก็ส่วนใหญ่ก็คือไม่ต้องการเหตุและผลโอเคฮะ พูดอะไรของผมเนี่ยนี่ตอนนี้รูปทรงอะไร รูปทรง รู้สึกมันจะเล็กเกินไปเดี๋ยวขอขยายข้างหน้าเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะฮะมันดูเล็กเกินเดี๋ยวขอขยายข้างหน้าตัวนี้นิดนึงโอเค คือโรงงานเราจำเป็นต้องใหญ่ขนาดนี้ไหมก็ไม่ได้ใหญ่อะ ต้นไม้เธอเกะกะเกะกะนะต้นไม้เธอโคตรเกะกะเลย <laughs> โอเค นั่นแหละฮะเดี๋ยวขอขยายตรงนี้นิดนึงนะฮะแล้วดูซิว่าโรงงานเรามันจะเป็นยังไงนะฮะโอเคเย่เย่เย่เปล่าหรอกพอพูดถึงวิชาศิลปะแล้วพอดีมันมีแบบคนเขาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอ้ยศิลปะไม่ต้องการเหตุและผลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็มันก็มีคนคอมเมนต์เหมือนกันว่าแบบทำไมครูถึงแบบขยำกระดาษทิ้งอะไรเงี้ยเอาจริงนะประสบการณ์นะอันนี้เล่าความเก่าแก่คือวิชาศิลปะเนี่ยก็อย่างที่บอกเราต้องใช้เทคนิคสีตามที่เขาสั่งว่าแบบเอ้ยต้องเอาสีมาป้ายแบบนี้แล้วก็แบบนี้เพื่อมันจะเกิดมาเป็นแบบลวดลายเหมือนสะท้อนเงาน้ำอะไรประมาณเนี้ยเอาจริงเคยวาดรูปอยู่เหมือนกันวาดรูปออกมาคือแบบก็ใช้เทคนิคตามที่เขาบอกนะแต่ออกมาไม่สวยเลย แต่ว่าครูชื่นชม เมื่อตัดภาพไปที่คนอื่นเขาวาดสวยแต่ใช้เทคนิคสีผิดอันโดนขยำ ก็แบบ จริงๆผมเป็นคนกากวิชาศิลปะมากนะแต่ว่าแบบพอครูแบบนี่เขาเอากระดาษผมมาเลยนะแบบนี่คือผลงานที่ถูกต้องตบมือ <laughs> วาดรูปอย่างทุเรศนะแต่ก็แบบมีคนตบมือแบบรู้สึกเขินไงก็ไม่รู้อ่ะโอเคฮะกลับมาเรื่องไมค์คราฟของเรากันต่อฮะ อ่ะนี่เห็นป่ะฮะเราต้องใช้ brick เยอะขนาดไหนนี่ขนาดเราถมมาเรื่อยๆนะเนี่ยฮะอ่ะไปเอา clay เพิ่มเติมฮะโอ้ยตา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 ย คือโรงงานเนี่ยไม่ต้องใช้สวยก็ได้คือจะใช้หิน cobblestone สร้างก็ได้ไม่มีใครว่านะฮะแต่อันนี้ก็แบบขอลองทำอะไรให้มันแบบดีๆกับชีวิตสักนิดนึงนะฮะโอเคเอา clay ออกมาก่อน เย่เย่เย่คือต้องเป็น clay ก้อนๆอย่างนี้เข้าใจป่ะเราไม่สามารถเอา clay ที่แบบอัดแล้วไปสร้างได้นะฮะคลิปนี้ฮะเราจะต้องเตรียมตัวค่อนข้างยาวนานมากๆเลยล่ะเพราะว่าไอเทมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยฮะมันจะต้องทำให้เราอัตโนมัติถูกต้องป่ะฮะเตรียมตัวไปเวลายาวนานก็ต้องเล่นเกมยาวนานด้วยเช่นกันเล่นเกมยาวนานก็ต้องจ้องจอคอมด้วยเช่นกันดังนั้นอย่าลืมถนอมสายตากันด้วยละกันฮะแว่น Ophtus ฮะช่วยในการถนอมสายตากรองแสงสีฟ้าโดยที่รุ่นที่ผมใส่อยู่เนี่ยฮะเป็นรุ่น Zero ฮะมีความฮิตตลอดกาลขายดีอันดับหนึ่งใน Ophtus เลยเพราะว่ามันมีความยืดหยุ่นสูงนะฮะมีความคงทนด้วยเช่นกันแล้วที่สำคัญฮะออกแบบมาสำหรับชาวเกมเมอร์เป็นอย่างดีสามารถใส่คู่กับหูฟังได้แบบไม่บีบขมับแล้วก็อย่างที่รู้ๆกันฮะมันสามารถงอนะฮะยืดหยุ่นสูงมากๆซึ่งตัวรุ่น Zero เนี่ยฮะมีเลนส์ให้เลือกทั้งหมด2แบบนะฮะก็เลนส์ที่ผมใส่อยู่เนี่ยฮะเป็นเลนส์ Retina X Amber ฮะมันจะออกเหลืองๆนิดนึงใส่สบายตามากนะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติใครที่ไม่ชอบแว่นที่มันแบบเอ้ยเลนส์สีเหลืองๆแบบนี้นะฮะก็มีเลนส์แบบ clear ด้วยเช่นกันซึ่งอันนี้เนี่ยฮะก็กรองแสงสีฟ้าได้ด้วยเช่นกันเหมือนกันแต่เข้าใจไหมเวลาเราเล่นเกมยาวนานหรือแบบทำงานหน้าจอคอมเนี่ย เลนส์ที่เป็น Retina X Amber หรือเลนส์สีเหลืองๆแบบนี้เนี่ยฮะมันจะสบายตากว่าก็แล้วแต่ชอบแล้วกันฮะชอบเลนส์สีเหลืองใส่สบายตาหรือเลนส์สีใสๆแบบนี้ก็สามารถกรองแสงได้ทางนั้นซึ่งถ้าเกิดสมมติใครสนใจแว่น Ophtus นะฮะรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยครับพร้อมโค้ดส่วนลดพิเศษครับเย่ใช้โค้ดส่วนลดผมนะฮะเขาจะได้จ้างผมต่อเย่ซึ่งไหนดูซิโรงงานของเราใหญ่พอแล้วใช่ไหมน่าจะใหญ่พอแล้วล่ะนะโอเคฮะเราก็ถมมาเรื่อยๆฮะปัก อ้าว <laughs> ขอโทษฮะลืมเผาโอเคได้เวลาลือฮะเดี๋ยวเราจะหยุดเครื่องตรงนี้ก่อนนะฮะแล้วเราก็ทุบเลยนะโอเคเอาตรงนี้ออกให้หมดเลยฮะ เย่แล้วก็แป๊บหนึ่งนะฮะอันนี้ของ ทุบไปเลยฮะเย่แล้วก็อันนี้ hopper ไม้ทุบมีขวานไหมไม่มี <laughs> ใช้มือทุบไปก่อนฮะใช้มือทุบไปนะฮะอันนี้ก็ใช้มือทุบไปก่อนยุบโอเค สิ่งแรกที่เราจะต้องคิดถึงฮะอันดับแรกเลยฮะก็คือเราจะต้องร่อนอะไรบ้างแล้วมีเครื่องร่อนทั้งหมดกี่อันโดยเบื้องต้นนะฮะเครื่องร่อนเนี่ยผมคิดว่าเราคงจะร่อนแค่เพียง3ชนิดก่อนแน่นอนฮะเราจะต้องร่อน gravel ซึ่ง gravel ทำจากไหนได้บ้างไหนดูซิเราสามารถปั๊ม gravel อัตโนมัติได้ไหมแป๊บหนึ่งนะฮะ material สะกดไงเนี่ย MA material generator โอเคฮะมาดูกันซิว่าไอ้เจ้าแท่นโพเดียมอันนี้เนี่ยฮะ <laughs> แท่นโพเดียมไอ้เจ้าแท่นอันนี้เนี่ยฮะมันสามารถปั๊มอะไรให้เราได้บ้างไหนดูซิอย่างยกตัวอย่างเนี่ยมันปั๊มทรายให้เราได้ใช่ไหมโอเคปั๊มทรายได้ก็ดีฮะทรายมันก็สามารถหาพวกแร่ redstone อะไรอย่างงี้ไง gravel ปั๊มได้ไหมไหนดูซิ gravel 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 บักกับปักกับปึ๊กปึ๊ก gravel ถ้า gravel ไม่ได้เนี่ยฮะเดี๋ยวเราก็จะต้องทำเครื่องแบบทุบ อัตโนมัติโอเคฮะสามารถสกัด gravel อัตโนมัติได้ด้วยถือว่าของดีดังนั้นฮะเดี๋ยวผมจะยืมแท่นโพเดียมตรงนี้ไปก่อนนะฮะอยู่ไหนหลงทาง โอเคฮะเนี่ยเดี๋ยวผมจะยืมตรงนี้ไปก่อนยืมนะฮะจึ๊บโอเค แล้วก็ตรงนี้ยืมไปก่อนนะฮะ มันมีทั้งหมดกี่ชนิดนะมีทราย gravel ขโมยไปให้หมดเลยโอเคฮะยืมก่อนยืมก่อนจึ๊บโอเคเดี๋ยวชาติหน้าค่อยเอามาคืนนะฮะ <laughs> ชาติหน้าใช่เดี๋ยวเราทำตะแกรงเพิ่มเติมหน่อยแล้วกันฮะซึ่งตะแกรงไหนดูซิเรายังสามารถทำได้หรือเปล่าเรามีของเพียงพอไหม อย่างที่บอกฮะจริงๆถ้าอยากจะทำตะแกรงขั้นสูงเนี่ยฮะเราควรจะเนี่ยถ้าทำตะแกรงขั้นสูงอย่างนี้ใช่ไหมฮะเราควรที่จะมาเล่น mod เวทมนต์ก่อนแต่นั่นแหละฮะเราขี้โกงนะฮะเราไปขโมยของใน Nether มาดังนั้นก็ <laughs> ประหยัดเวลาไปได้ซึ่งถ้าเกิดสมมติใครที่เล่นซีรีส์นี้นะฮะแล้วยังไม่เจอแบบหมู่บ้านในนรกอะไรประมาณเนี้ยฮะก็ไปลองดูวิธีการเล่น mod Botania เอาละกันนะฮะเดี๋ยวสักวันใดวันหนึ่งผมก็คงเล่นน่ะไปขุดคลิปเก่าๆของผมดูก็ได้นะฮะก็มีอยู่โอเคคราวนี้ฮะเราจะทำตะแกรงนะฮะแบบนี้ปึ๊บโอเค นี่เราก็ได้ตะแกรง mana steel เราก็ต้องเอา M มาติดของเรา M มาติด M มาติด M มาติดติดติดอยู่ไหนอยู่ไหนไม่รู้ฮะเราทุบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะปึ๊บ แล้วก็อันไหนที่โตเต็มวัยแล้วบ้างอะฮะอันไหนโตเต็มวัยแล้วอันนี้โตยัง โตยังโตแล้วโอเคฮะ นี่ฮะเราก็มา craft แบบนี้โอเคไปกันต่อซึ่งเราจะมีเครื่องร่อนยังไงบ้างโอเคฮะเดี๋ยวเราจะวางเครื่องร่อนแบบนี้นะฮะเครื่องร่อนตรงนี้แล้วก็ตรงนี้โอเค จริงๆแล้วพวกเครื่องร่อนเนี่ยฮะเราควรจะวางติดกันเพื่อที่ว่ามันจะได้แบบเชื่อมกันได้อะไรเงี้ยฮะเนี่ยเราควรจะวางติดกันไปเลยฮะวึบวึบแบบนี้เห็นป่ะฮะเฟืองมันจะได้แบบเชื่อมถึงกันอะไรอย่างงี้ไงโอเคอย่างที่รู้ๆกันฮะตรงนี้เดี๋ยวเราจะร่อน gravel นะฮะแล้วเราก็จะร่อนทรายตรงนี้นะฮะแล้วเราจะร่อนพวก dust นะหรือฝุ่นแป๊บหนึ่งนะ dust มันสามารถปั๊มฝุ่นได้หรือเปล่าไหนดูซิ dust โอเคฮะไหนดูซิมันปั๊มฝุ่นได้ไหมซึ่งดูจากสภาพแล้วเหมือนมันจะไม่สามารถปั๊มฝุ่นให้เราได้นะฮะอ๋อน่าเศร้าจังตึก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 ปั๊มฝุ่นไม่ได้ใช่ไหมฮะ อ๋อเร็วไรถ้าปั๊มฝุ่นไม่ได้เนี่ยฮะเราก็จะต้องทำเครื่องทุบทรายอัตโนมัตินะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันมีไหมแบบ auto hammer มีไหม hammer ไหนดูสิฮะเอ้ยน่าสนใจ แป๊บนึงนะฮะมันต้องใช้ไฟฟ้าป่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคฮะเราเจออุปกรณ์เล่นใหม่แล้วต้องมาลองเล่นดูโอเคเราทำ auto hammer กันนะฮะซึ่งเราก็ได้ขั้น iron ไหนดูซิเราวางแบบนี้นะฮะถ้าเกิดสมมุติเราใส่ของเข้าไป ไม่ใช่ เอาของใส่เข้าไปยังไงเอ๊ะแป๊บหนึ่งนะมันทำงานป่ะมันต้องใส่ไฟฟ้าป่ะเอ๊ะไม่ต้องใช้ไฟฟ้าฮะไม่ต้องใช้ไฟฟ้าซึ่งเราก็มีวิลเลเจอร์เกิดมาอีกแล้วนะฮะน่ารำคาญฮะเราเก็บเขาใส่กล่องไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> มันดูแบบมีความโหดร้ายทารุณมากเลยเอาเขาใส่ไว้ในนี้ เก็บใส่กล่องไว้ก่อนเกะกะนะฮะเดินไปเดินมาวุ่นวายซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าเราต้องวางกล่องด้านไหนเพราะว่าสีน้ำเงินสีแดงจำไม่ได้เหมือนกันอ่ะสีน้ำเงินมั้งถ้าเกิดเราใส่ gravel ไป เอ๊ะมันกำลังทุบอยู่ใช่ไหมฮะ มันกำลังทุบใช่ไหม เสร็จแล้วเหรอ อ่ะ โอเค วางกล่องตรงนี้ไม่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะคือจำไม่ได้ว่าด้านไหนคือเอ้าอันนี้ไงทรายออกมาแล้วอ่ะโอเคสมมตินะฮะสมมติเราใส่ทรายเข้าไปนะฮะนี่เราใส่ทรายเข้าไปปุ๊บมันก็จะดูดใช่ไหมฮะแล้วมันก็ทุบรึบ โอเคฮะพอมันทุบเสร็จเรียบร้อยนี่ไงเราก็ได้ดาร์ทแล้วโอเคฮะ ได้วิธีชันฉลาดแล้วแต่ว่าไอ้เจ้า Iron Hammer ฮะมันช้าไปมาดูสิฮะว่าเราสามารถอัปเกรดได้หรือเปล่าคือมันอัปเกรดได้นั่นแหละแต่ว่ามันสูตรแพงไหมฮะไหนดูซิฮะอันนี้ขั้นทองใช่ไหมฮะก็ไม่น่าแพงอะไรใช่ไหมโอเคเราก็ทำขั้นทองแบบนี้แล้วเราก็ทำขั้นเพชรฮะซึ่งเพชรก็คือต้องใช้เพชรได้เรามีเพชรเยอะและขั้นสุดท้ายฮะมันเป็นขั้น netherite ซึ่งแบบ มันจะคุ้มไหมอะฮะแป๊บนึงนะ netherite ผมจำได้ว่าเรามี netherite อยู่คือ netherite อันนี้ก็ได้จากในนรกอันนั้นนะฮะ เราต้องการ netherite ซึ่งเรามีกี่อันติ๊กตอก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 เรามี2อันอ๋อ มี2อันพอดีเลยเหรออ่ะเอามาใช้ไปเลยแล้วกันนะฮะมาใช้เลยหรือว่าขั้นเพชรพอแล้วขออนุญาตลองดูสิฮะว่าขั้นเพชรเนี่ยฮะมันเร็วพอแล้วหรือยังสมมุตินะฮะเราจะเอาทรายใส่เข้ามาแบบนี้ฟึบนะฮะแล้วดูสิฮะว่ามันจะทำงานได้เร็วขนาดไหนรอแป๊บหนึ่งฮะเอ๊ะแป๊บหนึ่งนะ มัน input ด้านขวาแล้วมันออกมาด้านซ้ายอ๋อโอเคขอโทษฮะวางกับด้านเองอันนี้ชื่อบื้อเองนะฮะโอเคฮะนี่ไงมันก็ผลิตให้เราเฮ้ยเร็วเอ้ยผมว่ามันเร็วใช้ได้อยู่แล้วนะระดับเพชรอ่ะเก็บ netherite ไว้แล้วกันนะฮะเก็บไว้ดังนั้นจากพื้นที่ตรงนี้นะฮะเราอาจจะต้องขยับไปนิดนึงเพราะว่าเราจะต้องทำเครื่องปั๊มเครื่องทุบอะไรอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวขอขยับไปนิดนึงแล้วกันนะฮะ
5 minutes later.
โอเคโดยเบื้องต้นฮะตอนนี้หน้าตามันก็ออกมาประมาณคล้ายๆแบบนี้อะมั้งนะฮะแล้วเราก็ไป auto hammer ลักษณะคล้ายแบบนี้นะฮะแล้วเราก็ไปไอ้เจ้า material generator ตรงนี้เหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างโอเค Material Generator นะฮะ และหลังจากนั้นถัดไปเราก็จะต้องให้มันส่งมาที่กล่องตรงนี้ด้วย ก็ต้องเอาแท่นโพเดียมอีกหนึ่งอัน โอเค แท่น pedal นั่นแหละ ผมเรียกแท่นโพเดียม <laughs> โอเค นั่นแหละฮะ แล้วเราก็ใส่ไอ้เจ้า export upgrade ใส่เข้ามาในนี้ โอเค และหลังจากนั้นถัดไปฮะ ตัว link to นะฮะ เราก็จะต้องเอาแท่นโพเดียม แท่นโพเดียมอีกแล้ว ขยับมาข้างหน้าอีกนิดนึงได้ไหมอะแป๊บหนึ่งนะฮะ พื้นที่มันแคบเหลือเกิน ทำไงดีอ้าวไม่ต้องไม่ต้องนี่ฮะ เราก็แปะแท่นตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็ใส่ตัว exporter ตรงนี้ จึ๊บจึ๊บนะฮะ แล้วเราก็กด shift คลิกขวาตรงนี้ เชื่อมไปที่ตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะฮะ มันต้องเป็น sandstone ป่ะ ใช่ มันต้องเป็น sandstone เดี๋ยว มันต้องเป็น chiseled sandstone เดี๋ยวโอเคฮะ เรามาทำแป๊บหนึ่งนะฮะ ขี้เกียจเดินกลับไปเอาเสียเวลา โอเค ทำเป็นแบบนี้ นี่ฮะทำเป็น slab แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ มันทำไงนะ อ่ะโอเคฮะ เราก็ได้ chisel เรียบร้อยแล้ว <laughs> มั่วนิ่มเก่งมากเลย คือแบบเอาจริงไม่นานๆ craft ทีนะฮะ แล้วก็ลืม โอเค เราก็จะแปะ chisel แบบนี้นะฮะ มันก็เริ่มที่จะปั๊มทรายให้เรา เยี่ยม และอันนี้ฟึบเชื่อมมาที่ตรงนี้นะฮะ มันก็ควรที่จะส่งทรายเข้ามาในนี้เรียบร้อย โอเคฮะ พอมันส่งทรายเข้ามาตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ไอ้เจ้าเครื่องนี้มันก็จะทุบนะฮะ มันอาจจะมองยากนิดนึง นี่ฮะ เครื่องนี้มันก็จะทุบแบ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 บใช่ไหมฮะ พอทุบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็จะได้ dust นะฮะ แล้วเราก็ต้องมาร่อนตรงนี้อ่ะฮะ คราวนี้เราต้องการแหล่งน้ำด้วย ชั่วคราวไปก่อนแล้วกันนะฮะ จึ๊บ โอเคฮะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิม กังหันแหละ <laughs> เอาหน้าก็แบบลวกๆไปก่อน นี่ฮะ เราก็จะแปะลักษณะแบบนี้เหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างเลย โอเคป่ะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวอนาคตเราจะซ่อนไว้ใต้ดินนะฮะ เพราะว่าอยู่ข้างบนแบบเนี้ยฮะ มันจะไม่สวยงามสักเท่าไหร่ ปึ๊บ โอเค แต่ว่าครั้งนี้คือลองดูก่อนว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะฮะ กังหันมันก็หมุนเรียบร้อย นี่ไงมันก็ร่อนแร่เราอัตโนมัติ ตบมือสิครับ โอเค ซึ่งพอมันร่อนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ สิ่งเราจะต้องทำต่อไปก็คือเราจะต้องสูบ item ออกมา โอเคป่ะฮะ เราต้องทำไงดีฮะ ทำ คือขี้เกียจไปเอา ทำไงดี <laughs> เราปล่อยให้ของมันค้างแงกอยู่ในนี้ก่อนได้ไหมอะเฮ้ย มาแอบดูนิดนึงสิฮะ ถ้าเกิดเราอยากจะได้ netherite เนี่ยฮะ เราจะปั๊มยังไงได้บ้าง เอ้ย มาแอบดูก่อน netherite ปั๊มยังไง netherite ก็คือเราล่อนได้จากไหนได้บ้างไหนดูซิ นี่ไงฮะ เราต้องเอาไอ้เจ้า crushed netherrack มาล่อนแบบนี้ฮะ แล้วเราจะมีโอกาส 10% ได้ netherite ซึ่งก็แบบเนาะ เราก็ปั๊มไปเรื่อยๆ ก็มีโอกาสได้ netherite แหละนะ ดังนั้นฮะ ดังนั้นทำอันนี้อีกสักอันได้ไหมเนาะ น่าสนใจ นี่ฮะ เครื่องร่อนอีกอันปุ๊บ แปะยังได้อยู่ไหมโอเคฮะ กังหันอันเดียวยังทำงานได้อยู่นะฮะ พลังยังพออยู่ เดี๋ยวนั่นแหละฮะทำเหมือนเมื่อสักครู่นี้ก็แปะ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 ไปก่อน ซึ่งไอ้เจ้า auto hammer นี่เราก็ทำเหมือนเดิมนะฮะ เป็นระดับเพชรลักษณะคล้ายแบบนี้ โอเค ซึ่ง Netherrack ก็สามารถปั๊มได้ฮะโดยการใช้ Nether Brick ซึ่ง Nether Brick รู้สึกเราจะมีอยู่แล้วนะ ผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่กล่องไหนNether นี่ไงโอเคฮะเรามี Nether Brick อยู่แล้ว ดังนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรมากฮะแปะเข้าไปลักษณะคล้ายแบบนี้ แล้วก็เอาแท่นโพเดียมปึกเข้ามาแบบนี้ วางบาเรลแบบนี้ วางค้อนทุบอัตโนมัติปึ๊บแบบนี้โอเค วาง hopper แล้วก็วางบาเรลแบบนี้อีกทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วก็อันนี้กึบใส่เข้าไปโอเคเห็นป่ะฮะมันก็จะเริ่มปั๊ม netherrack ให้เราเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็สูบเข้ามาที่นี่ จากตรงนี้ไปตรงนู้นนะฮะมันก็จะ โอเคฮะ netherrack ตัวนี้มาเรียบร้อยแล้ว แล้วหลังจากนั้นมันก็น่าจะทุบให้เราใช่ไหมฮะโอเคฮะมันกำลังทุบ netherrack อยู่จึ๊บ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 นี่ไงโอเคคาร์ด netherrack มาแล้ว ซึ่งตอนนี้ฮะเรายังไม่ได้ใส่นั่นยังไม่ได้ใส่ตะแกรงเดี๋ยวไปทำตะแกรงแป๊บหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมฮะเราก็ทำตะแกรง mana steel ลักษณะแบบนี้เอ๊ะแล้วหลังจากนั้นไหนดูซิอันไหนเติบโตครบเรียบร้อยอันนี้งอกเต็มที่แล้วเอ๊ะแล้วก็อันไหนอีกฮะตึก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 โอเคอันนี้เต็มวัยแล้ว <laughs> คือมันงอกมาแบบโตเต็มที่แล้วอะนะผมพูดว่าโตเต็มวัยแหมเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตเลยเอาเถอะฮะมันก็เป็นแร่ที่แปลกๆดีเหมือนกันโอเค เรียบร้อย สิ่งที่เราจะต้องทำก็แน่นอนฮะเอามาใส่ที่นี่ฟึบแค่นี้แหละเห็นป่ะฮะเราก็ล่อน netherrack ได้เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดเราโชคดีเราจะมีโอกาสได้ netherite อะนะฮะ เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะพูดไม่ขาดคำเฮ้ยได้ netherite scrap แล้วตบมือสิครับ ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยฮะเราต้องการ netherite จำนวนมากก็อาจจะต้องให้มันล่อนไปเรื่อยๆก่อนละกันโอเคป่ะฮะเดี๋ยวพอเราได้ netherite เยอะๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาทำระบบจัดเก็บไอเทมอีกทีนึงเพราะว่าเห็นตรงนี้ใช่ไหมฮะมันมีอัปเกรดหลายขั้นถูกต้องป่ะฮะซึ่งผมอยากจะไปขั้นสูงสุดเลยซึ่งมันก็คือขั้น netherite ซึ่ง netherite ก็นั่นแหละฮะโหเยอะมากและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นปั๊มแร่อัตโนมัตินะฮะอัตโนมัติทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่การปั๊ม gravel นะฮะแล้วก็มาล่อนฟึบอัตโนมัตินั่นแหละฮะเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปฮะเราจะมาทำระบบจัดเก็บไอเทมกันต่อฮะยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกล่าวปิดคลิปให้นี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบ๊ายถ้าชอบซีรีส์นี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย